สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เจ บี ครัวสยองก็ที่ผ่านมานะคะทำมาหลาย อี พี แล้วนะคะ ไม่สำเร็จสัก อี พี เลยค่ะ ไม่รู้ทำไมนะคะ น่าจะเป็นที่เลือด <laughs> หรือว่าเราไม่เหมาะกับทางนี้จริงๆ เราควรซื้อกินแล้วก็จบ แต่ก็อยากดูกันเหลือเกินนะ ทำอาหารไม่สำเร็จเนี่ย นี่ก็อยากรู้กันเหลือเกิน ไม่เข้าใจเหมือนกัน วันนี้นะจะทำไอติมโมจิ ซึ่งโมจิเคยทำไปแล้ว ซึ่งถ้าเป็นไอติมโมจิ บีก็ทำได้แน่นอน เออ เคยทำมาแล้ว ถ้าทำไม่ได้ก็ปิดช่องไปซะ
ปิดช่องไปซะ
ครั้งนี้นะคะเราจะทำเป็นไอติมโมจินะคะ เพราะว่าเอ่อช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ ประเทศไทยอากาศร้อนจริงๆ ก็คือส่วนผสมก็แบบมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ บีก็จะตักไอศครีม แล้วก็แช่ช่องฟรีซเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ ขั้นแรกบีก็ตักไอศครีมนะคะ เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไข เพราะว่าแบบจะได้แกะออกง่ายๆ แล้วก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ให้มันแบบแข็งมากๆ จะได้แบบใช้แป้งคุมไอติมได้เนาะ มีหลายรสมาก มีวานิลา ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่ หลังจากนี้เราจะมาทำเป็นแป้งโมจิ อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นวิธีทำแล้วเนาะ ในไดฟุกุที่โพสต์มาเนาะ แต่ว่าวันนี้จะมาทำอีกรอบนึงนะคะ ว่าเราทำเองเนี่ยจะรอดหรือเปล่า โดยไม่มีผู้ช่วยนะคะ โอเค วันนี้เรามาดูส่วนผสมนะคะ ใช้อะไรบ้างนะตะดา แป้งข้าวเหนียวนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม แป้งมัน ไม่ใช่แป้งเรานะคะ สี่สิบกรัม แป้งข้าวโพดก็ สี่สิบ กรัมอ่ะนะ เป็น beauty blogger เลย น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม แล้วก็น้ำเปล่านะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม พอดีได้ตาชั่งมาใหม่สีชมพู น่ารักเชียร์ แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม แต่ว่าไปอยากเอาไปให้คนอื่นชิมบ้างอ่ะ แป้งข้าวโพด สี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม <gasps> เหมือนจะเกินนะคะ ทำไมเกินอ่ะ แต่เร็วแต่เร็ว เสร็จแล้วก็น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ กรัม เราจะมาผัดแป้งมันนะคะให้สุก เอ๊ะ เขาต้องร่อนก่อนหรือเปล่าวะ เหมือนว่าจะต้องร่อนก่อนหรือเปล่า หรือผัดก่อนแล้วค่อยร่อนน่ะ เอาเป็นว่าเราผัดก่อนแล้วค่อยร่อนเนาะ น่าจะได้แล้วล่ะทุกคน โอเค บีเอาแป้งมันที่ผัดเสร็จแล้วนะคะ ใส่นี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เราเอาน้องที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราเทส่วนผสมเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้ามันสุกแล้วมันจะแบบว่ามันจะปั้นได้อะนี่มันเริ่มเหนียวแล้วไม่รู้กล้องเห็นไหม วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะคะ อุ้ย มันเป็นแบบว่า ว้าว ให้น้องสุกให้ทั่วนะคะ พี่ว่ามันได้แล้วนะ มันได้แล้วปะ เนาะ เนี่ยมันแบบว่าน่าจะได้แล้วแหละ แป้งมันที่ทำการผัดเอาไว้ มันจะเป็นตัวช่วยในการไม่ให้ตัวโมจิมันเหนียว ไม่งั้นเราปั้นไม่ได้อะเราต้องใช้ตัวนี้ในการช่วยนะคะ แล้วลักษณะแป้งมันดูดิมันเป็นก้อนเห็นปะ เราเลยต้องร่อน จัน เราไปเอาไอติมที่แช่ช่องฟรีซมานะคะ เมื่อกี้เอามือไปทาเนยนิดนึงเนาะ จะได้ปั้นง่ายขึ้นนะคะ โห ตอนนี้ไอติมเริ่มละลายแล้วนะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลย แกจะรีบละลายไม่ได้นะเว้ย แก และนี่คือแป้งที่ยังหลงเหลืออยู่ เพราะอันอื่น ไอติมมันละลาย คือแบบไอติมมันละลายเร็วมาก อากาศมันร้อนอะ แล้วก็แบบตัวแป้งมันเหมือนแบบมันยังไม่เย็นเต็มที่ด้วย ตอนนี้ก็เลย แล้วก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นชิ้นสุดท้าย แล้วก็ชิ้นเดียวที่จะสำเร็จ เราได้แป้ง เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาไอศครีมที่ต้องการวางลงไป แล้วก็ม้วนมันซะ ปิดมันซะ แล้วก็รีบเอาไปแช่ช่องฟรีซซะ แก แก อย่าออกมา แกไม่มีสิทธิ์ออกมา เออ โอเค เดี๋ยวเอาไอติมไปแช่เย็นเรียบร้อย รอชิมกันนะคะ เสร็จแล้วไอติมโมจิ ไอติมโมจิของเรานะคะ ก็ลักษณะอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ไม่เป็นก้อนกลมๆนะคะ แต่ว่ามันมี
ความที่มีทั้งไอติมแล้วก็แป้งโมจิใน
ในแบบรูปแบบใหม่นะคะ คือจริงๆก็ตั้งใจมันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าดูดีๆมันก็สวยงามเหมือนกันนะ เออ เราจะมาทำการชิมกันนะคะ วิธีการกินนะคะก็คือหั่น แล้วก็เลือกที่เป็นไอติมนะคะ ขำอะไร <laughs> อืม อีกรอบหนึ่งนะคะ
เมนูอะไรนะ
ไอติมโมจิ อีกรอบหนึ่งนะคะ อืม ก็อร่อยนะว่าไป อ้าว ลองไหม หืม ต้องลองแป๊บนึง ทำไมทำง่ายงั้นน่ะ เฮ้ยใครทำไมอ่ะ
อืม เหมือนแป้งไม่สุกด้วย
ใช่เหรอ บ้า ไม่ไม่สุกเหรอ เธอคายทิ้งเลยเหรอ
ทำไมเธอไม่ทำโมจิสักฝั่งหนึ่งไอติมอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วกินแล้วก็ตักกินรวมกัน
นั่นน่ะดิ อร่อยอะ ทำไมซีซั่นนี้เละมากเลยอะ คือรอบ ที่ผ่านมาคือทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างตอนนี้คือไม่สำเร็จแล้วค่ะเลย เริ่มจากไข่เจียวก่อนดีกว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าไม่รู้จะเป็นอะไรก็รอติดตามดูแล้วกันนะคะ อาจจะ สั่งกินโชว์ดีกว่ามั้ง บาย เจอกัน